สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางพ่อร่วมสุข ในงวดนี้เพิ่นฝันว่าคนมาปลุกบอกให้ซื้อเลข เป็นเลขตัวเดียวหางเดียวพี่น้องลองไปตามความฝันพ่อร่วมสุข เขาให้ตัวใดไปติดตามกันเลยครับ สวัสดีครับคุณพ่อร่วมสุขคร
เออัเออดี
บ มื้อนี้ก็มาตามในทางคุณพ่อร่วมสุขให้เนาะ อืม งวดก่อนก็เสียดายอยู่ อันผีมูมาบอกตัวเดียวสี่สอง บอกเก้าสองเนาะ <laughs> อืมถือว่า กันเขาตัวสอง
อืม
นะครับ เขาสองตัวเดียวนะครับ แต่ว่า ตัวหนึ่งเพิ่นบอกสี่สองบอกเก้าสองเนาะ แต่จริงผีมาบอกก็เป็นหกศูนย์เลยดอก แต่ว่ามันก็คือว่าเขาก็ว่าตีไปหลาย แต่ตีตามตัวคนบอกเนาะเป็นตุ้ย
ค่ะ
อืม วันนี้ก็มาสองช่องคือเก่านะครับมา หมารวยกับแม่ตุ้ยนะครับแม่ตุ้ยกับแม่ตุ้ยรวยรายวัน หมารวยช่วยได้นะครับหมารวยปันโชคนะครับ มาคือเก่านะครับ ตามในทางพอลมสุขกลับมาตามหลวงพ่อวัดป่าให้นำเนาะว่าหลวงปู่วัดป่าเขาให้เพิ่นได้ตัวใดเพิ่มเติมบ่ อืมแล้วก็เพิ่นได้ก็ถามคุณพ่อหลวงสุขก่อน จังค่อยมาถามหลวงปู่เนาะ เอาคุณพ่อ เป็นได้ครับงวดนี้ฝันดีบ่
เกิด ฉันเกิด จักเป็นไผหลงมาหา
อืม มีคนมาบอกกันว่าบ่เนี่ย
เออมาบอก
แต่ว่าแม่นผีมูลวะ
บ่แม่นผีหมู่บ่แม่นผีผู้เป็นหมู่
ครับผม
มาหา
เอาฝันเลยพอบอกสู่ฟังเลยครับผม
มันมายามละมาปลุก มาปลุกก็ บอกเลขละ ก็ให้มาสามหา
อืม เป็น เขาจะมาปลูกเฮียนเหรอปลูกใส่
ปลุกอยู่เฮียน
โอ้ปลูกในเฮียนเลยในฝันนั่นน่ะ
อืมปลุกอยู่เฮียน
เพิ่น วางได้พอตื้นตื้นตื้นสิบ่
ลุกลุกลุก ลุกว่ายังลุก ไปหาซื้อเลขตัวสั่งเอาซื้อเลขยังได้คนมีเงินอยู่ว่า ว่าอยู่คนบ่มีเงินนี่ไปซื้อเลขดิ นี่ก็ หาตัวสั่งมันก็ว่า ซื้อตัวได้ ถามหาเลยว่าซั่น
อืม
อืม เป็นผู้เฒ่าเนาะเขาบอก
เออเป็นผู้เฒ่า
นี่บ่เคยเห็นแต่เดียวเนาะพวกนี้
บัว มันก็มา
อืม ตั้งหูตั้งตาเนาะพ่อเนาะ
อืมตั้งหูตั้งตาอยู่
ตัวเดียวนี่บ่ตาตามหาตัวเดียว
อืมตามหาตัวเดียว
อืม จะซื้อง่ายเด้อตามหาตัวเดียว
อืม นี่ตัวเดียวซื้อง่ายเนาะไม่ตุ้ยเนาะ
ชื่อไงมันตัวเดียว
อืม ตีสามตัวพอด้วยตัวเดียวไปเลย สามหาตัวเดียวเนาะ
สามหาตัวเดียว
ตัวเดียวเหอะ
เอาสามหาโดดเนาะ ม่วงเลยแดง ก็
สามหาตัวเดียวว่องไม่ไป
อ่ะพี่น้องกลับบ่เนาะ อืม บ่กลับให้ได้เนาะไม่ตุ้ย
ตัวเดียวไม่ต้องกลับเลย
เออกลับเอา
ไม่ต้องตัวเดียว
อืม พี่น้องกลับเอารถเนาะ วันนี้บ่กลับให้เอาตัวเดียวแคนไปเลย เอฟซี มักตัวเดียว จัดให้เลยงวดนี้ ซื้อขึ้นซื้อลงกันเลยแต่พี่น้องเนาะ
อ่า
เป็นคนหรือเป็นผีพอขึ้นว่า
เป็นคน
เป็นคนเงิดผีบอกคนคนบอกขึ้น คนนี่ได้จักบ่บ่จักกันบ่
บ่ฮู้จักกันเลย
อืมธรรมดาก็ซื้อสามหก สามสี่นำแน่นะครับ แต่ว่าตัวเขาบอกตัวเดียวคือสามหาเนาะ
อืมเขาบอกตัวเดียวคือสามหา
อืมแต่ว่าพอเราเคยบอกมันเคยขึ้นเคยลงอยู่ แต่ว่า นี่ก็เขียนตัวเดียวแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะ
อืม
สิว่าหลายตัวซะก็เลยว่าเอาตัวเดียวคือเพิ่นว่านี่ล่ะ มันต้องไปตีไปหลายนะไม่ตุ้ย
ค่ะ
อืม สามห้าห้าสามเนาะเราเบิ่งเด้อนะครับ สำหรับในทางพอลมสุข อืมเพิ่นก็เป็นคนมีเส้นนี่เด้ มักใจ ฝันเกี่ยวกับ
ผี
ผีสิเนาะ ผีหมู่เพิ่นเคยมาผูกเสี่ยว ก็เป็นฝันเรื่อยๆเคยถืออยู่ นะครับหมู่ก้อนก็เสียดายอยู่เขาบอก สี่สองตัวเดียวมันออกเก้าสองเนาะ
ค่ะ
อืมเนาะเขาตัวเลขสอง วันนี้เป็นผู้เฒ่ามาบอก แต่ว่าเป็น ผู้เฒ่าบ่ขึ้นว่าเป็นผีเนาะในฝันน่ะ
อืม
คือตัวมานอนตื่นๆสิแต่ว่า อืมซื้อเลขก็เด้ บอกประมาณตีได้พอ
โอ้ย คนนอนตะเวนเราจักกี่
ตีได้เลย
จักสิตีได้
ตานอนตะเวนบ่
โอ้
นอนตะเวนดิ
นอนตาจักทุ่ม
อืม
นอนแต่เวลาหกโมงเขานอนเลย
ป้านอนตะเวน
วาด
ถ้าฮอดหกทุ่มมันก็หงตื่นแล้วเนาะ
แต่ว่าบ่รู้ว่าฝันตอนใด
เออฝันเวลาเลย
นอนแต่หกโมง <laughs> เป็นตานอนอิ่มพอไปเนาะนอน
นอนตะเวน
เออ
ตะเวน
ผู้เฒ่าเนาะแต่เฮ็ดหยัง
เอ้ย น่ายิ้มเนาะ
อืม
นอนตะเวนเนาะ
ครับ เอาสามหาตัวเดียวเนาะซื้อง่ายพี่น้องเอ้ยนะครับ
สามหาตัวเดียว
ลอง
ค่ะ
ลองกับพอลุงสุขเด้อนะครับในวันนี้
ตัวเดียวโคโล
เป็นผู้เฒ่ามาบอกเนาะนะครับ
ให้ตัวเดียวโคโลเลย
อืม พี่น้องจะเก้าตื้มก็ได้เป็นเก้าสามหาก็ได้เนาะ
อ้าวเออตัวสามก็เก้าผมเขาบอกเก้าสามหานี่
เอ้า
สามนั่นเลย
เด้อ
เต้ผมจะคิดได้แต่ว่า
จักเราว่าสองตัว
อ้าวเขียนมาเขียนมาเขียนมา อ
เอาเอาเอา
เออเก้าเก้า
ืม
ยังใส่เอาเก่าใส่สิ
สามหา
เขาใส่แล้วผู้เฒ่าเนาะ
เอาเอาใส่ทางใต้ก็ได้
โอ้พ่อผมจะขึ้นพ่อบ่
อืม
ผมบอกพ่อแล้วขึ้นพ่อเจ้
<laughs> เลยขึ้นพ่อ
เอาใส่ทางใต้ก็ได้เอาเก่าทางนั้น้
โอ จริงเขาก็บอกสามตัวสวัสดีพ่อจะขึ้นพ่อพ่อมาเลยเบาขึ้น อืม เพราะว่าผู้เฒ่านะแต่พอแล้วว่าเขาเพิ่นก็บอกสามตัวหลักเก้าสามห้าอันขึ้นพ่อแต่สามห้า
ขึ้นพ่อจะสามหา
บัดพ่อผมผมเลยบอกขึ้นขึ้นพ่อเลย
เออเออขึ้นพ่อเลย
เอาเป็นว่าเพิ่นบอกสามตัวนะครับเก้าสามห้า ก็ตัดให้สามห้าตัวเดียวขึ้นนี่แหละพอแล้วว่าเอาไงเราลืมไปแล้ว อืมจำได้แต่สามห้าตัวเดียว
ว่าหันแล้วว่าตัวเดียวเนาะ <laughs> นั่นในหัวตะคิดออก
เออบัดพอเลยว่าผู้เฒ่า ก็เลยว่าเป็นผู้เฒ่ามาบอกก็เลยว่าให้อยากดินสามตัวเก่าไซกับบางซีนะ พอก็เลยว่ามันเข้าสามหาตัวเขาบอกได้ขึ้นพ่อพอดีนะครับ
เลยขึ้นพ่อ
ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะ สามห้าห้าสาม
ค่ะ
สามตัวเก้าสามห้าเด้อนะสำหรับแนวทางของพ่อลุงสุขในวันนี้เลยตัวเดียวหางเดียวเพิ่นให้แนวใดก็บ่ค่อยหลายตัวดอก
ค่ะ
หลายตัวส่วนใหญ่มีแต่หมอเลยกันให้ซื่อ <laughs> เอางวดนี้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องสามตัวกับสองตัวเด้อครับ สำหรับแนวทางพ่อลุงสุขอืม เพิ่นก็มักจะมีเส้นเลี้ยงพวกนี้ล่ะพ่อลุงสุข วันนี้ก็สิว่าล่องไว้แต่พอล่องบ่ คือไว้ซื้อมาว่าซื้อแล้วเนาะ
อืม
ครับซื้อหน่อยซื้อหลายก็ซื้อไว้เนาะ ติดไม้ติดมือผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดฝันให้ใกล้กับคุณพ่อมักคือพ่อก็ลองเบิ่งเด้อนะครับเลขตัวเดียวหางเดียว เก้าสามห้านะครับกับสามห้าเท่านั้นล่ะอืม ถือเพิ่นฝันดีเติบไปดอกนะครับอยากมาแบ่งปัน อืมบ่ได้มีโชคก็จะได้ร่วมสร้างศาลาเนาะพ่อเนาะ
อืมใช่ใช่
ศาลาเป็นได้แล้วพ่อไกลแล้วไป
บ่ทันมุง
ท่านมีเรื่องมุ่ง
<laughs> เดินมีน้ำมงอยู่อืม
ฝนตกใส่มันก็เข้าสนิม
หลายฝนเลยเด้เนี่ยแม่ตุ้ย
มันหลายแล้ว
อืม หลายฝนแล้วล่ะแต่ว่าท่านมีน้ำมงเนาะครับก็ว่าแม่นเงินหน่อยบาทเนาะ เอฟ ซี ก็อยากซอยดอกแต่ว่าเพิ่นก็ท่านได้มีโชคนำ เพิ่นมีโชค คงจะได้ซอยเนาะ
อืมจังว่าว่าอยู่
อืม
เขาเจ้าบ่จัดเป็นผ้าป่า
ว่าบอก
ไปจัดนี่แหละจัดหัวแต่แล้วเลยได้โค้งน่ะ
เฮ็ดคือบ้านเราไหมได้โครงนี่
อืมก็ได้โค้งมานี่เด้ มันเป็นวัดป่ามันคือวัดบ้านเด้
บ้านเราได้บักหลาย
วัดบ้านส่วนใหญ่มันก็สิซอยทางบ้าน
ได้บักหลาย
อืม
วัดป่าส่วนใหญ่ก็หาเอาเองเนาะพ่อเนาะ
อืมเป็น
เป็นจังซั่นเด้ อืมนะครับก็ คือว่าล่ะนะครับน้ำซอยมันก็ซอยแต่ว่าให้ไทวัดป่ามีงานไทบ้านก็มาซอย
เอออย่างที่ว่าเนี่ย
แต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้ตั้งต้นมาให้
อืม
อืม คือว่าให้วัดป่าเพิ่นมีงานไทบ้านก็มาซอยคือเก่า ร่วมเมื่อร่วมแรงกันธรรมดาศาลานี่เต็มบ่มีหม้องว่างบ่มีหม้องนั่งเลยเนี่ย ให้เป็นงานมาเนี่ยไทบ้านก็มาหลายอยู่ เพิ่นก็มาซอยอยู่แต่ว่าเพิ่นก็คือว่ารัฐบาลทุนบ่หลายก็บ่กล้าเป็นต้นเป็น เป็นกกให้เนาะพ่อเนาะ สิให้เพิ่นเป็นเจ้าภาพหลักเพิ่นก็บ่กล้าว่าล่ะ แนวมันหาเงินยากเนาะผู้เฒ่าเนาะน้ำบ้าน อืมก็หวังแต่โชคนั่นล่ะมาเอา แนวทางกับหลวงตาวัดป่ากับพ่อหลวงสุข หามีโชคพ่อได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเนาะพ่อเนาะ
เออเสียได้ลงสามซั่น
อืม เห็นนำบ่คุณนำบ่กอศาลานั่นแล้วมันบุญหลาย
เป็น
เหลือแต่โค้งเหลือไปเนี่ยก็มีแต่โค้งแล้วเนาะพ่อ
บ่ทันมีแนวมุงเนาะ
อืม ฝนก็ห้ามหลายฝนล่ะ งานสนิมขึ้นน่ะนะวะเนาะ ก็อยากซอยดอกมันถ้าถือรางวัลที่หนึ่งเอาซื้อรางวัลที่หนึ่งไว้แล้วก็ให้ถือเด้อหัวรวยมาเนี่ย
ว่าอยู่โอ้ยผู้ขาถือเลขได้สนุกสิ
อ่า ถึงว่าซอยสร้างเด้อพ่อ
ก็ถือเลขแล้วจั่งสิมีแนวมุงเนาะค่ะ
ว่ามุ่งให้สนุก เออสิมุ่ง
อืม
หลังคาให้สนุก
ครับผมสาธุนะครับเอาวันนี้คุณพ่อลงสูงนะครับฝันเห็นผู้เฒ่ามาปลุกอยู่เฮียนนะครับ บอกเลขตัวเดียวเก้าสามห้าเนาะแต่ว่าเพิ่นจำได้สามห้าพ่อมาเลยว่า
ค่ะ
อัน ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าแต่พอเราเลิกขึ้นพ่อสามตัวพอดี ก็เลยได้สามตัวมานำคือเก้าสามห้าเด้อนะครับแต่ว่าตัวที่เพิ่นจำได้คักเลยเนี่ยคือสามห้าตัวเดียว เอาให้โชคให้มาน้ำพ่อลงสูงน้องแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอฟ ซี เพื่อโชคมันอยากซอยคุณพ่อ นะครับหรืออยากเป็นซอยสร้างศาลาก็จะก็ติดต่อมานะครับก็ขอพอแล้วเขาในร่วมสร้างกันนะครับ เอฟ ซี มีแต่ผู้ใจบุญดอกทางช่องมาเลยกับแม่ตุ้ยก็ได้ มีแต่ผู้เพิ่นอยากเฮ็ดบุญให้ท่านแล้วเนาะ
ค่ะ
อ่าโชคให้มานะพอลงสูงนะครับสวัสดีครับ
เออสวัสดีครับ